ก็มีกรอบเวลา นะก็คงภายในเดือนหน้าเนี่ยแหละ อืม
ที่มีรายชื่อออกมา
อะไรนะ
ที่มีรายชื่อเผยแพร่ออกมาตามสื่อนี่เป็นหนึ่งในนั้น
เหรอ คนเสนอเป็นคน นายกหรือเปล่าล่ะ นายกคนเสนอหรือเปล่าสามคนนั่นน่ะ นายกก็ไม่ได้พูดอะไรเลยมันมาจากไหนใครใครเสนอมาผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ ทุกคนก็มีคุณสมบัติหมดอะนะแต่ก็ขึ้นอยู่กับการ ตัดสินใจของนายกรัฐมนตรีนะ แล้วก็ความสมัครใจของเขาด้วย
ท่านนายกได้ได้เริ่มทาบทามหรือว่าติดต่อใครบ้าง
ผมก็ทาบทามมาตลอดอ่ะ อืม
แต่ยังไม่ตอบรับจากใครเลย
ก็เดี๋ยวคอยตุลา
ท่านนายกคะการรับมือกับกลุ่มผู้ชุมนุมที่ค่ะที่พยายามจะตั้งค่ะเรามีความรู้สึกนะคะว่าได้มากน้อยแค่ไหน
ก็ผมก็ได้มอบหมายให้กับท่านรองรัฐมนตรีได้กำกับดูแลในภาพรวมนะในส่วนของเจ้าหน้าที่ก็ทำงานตามหน้าที่ของตัวเองไป แล้วก็เน้นย้ำแต่เพียงว่าขอให้ ปฏิบัติด้วยความ นุ่มนวลนะเพราะว่าเป็นเด็กเป็นลูกหลานของทั้งนั้นนะนะ เพราะฉะนั้นในส่วนของตรงนี้ก็ขอร้องว่าอะไรที่มันไม่ควรไม่ถูก นะสถานที่ราชการต่างๆอะไรเหล่านี้ที่มันมีกติกามีกฎหมายอยู่แล้วเนี่ยก็ไม่ควรจะปฏิบัติให้มันเกิดปัญหากระทบกระทั่งระหว่างกันนะแต่อย่างไรก็ตามผมก็ย้ำเจ้าที่ขอให้ดำเนินการอย่างระมัดระวังที่สุดนะ เพราะว่าอาจจะมีอยู่หลายคนหรือหลายฝ่ายที่พยายามจะให้เกิดเหตุการณ์รุนแรงเกิดขึ้น นะเพื่อจะนำไปสู่การบานปลาย นะซึ่งรัฐบาลก็จำเป็นที่จะต้องไม่ให้เกิดขึ้นนะแต่ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับกลุ่มผู้ชุมนุมด้วย นะจาก ในช่วงที่ผ่านมาก็ทุกคนก็ทราบดีคนทั้งประเทศก็ทราบดีมันเกิดอะไรขึ้น นะแล้วกฎหมายมันคืออะไร นะรัฐธรรมนูญคือรัฐธรรมนูญแต่รัฐธรรมนูญนั้นก็มีกฎหมายลูกอีกหลายร้อยกฎหมายนะเพราะฉะนั้นถ้าเรามัวแต่อ้างเรื่องรัฐธรรมนูญแต่เพียงอย่างเดียวเนี่ยมันเป็นกฎหมายในกรอบใหญ่ แต่ในทางปฏิบัติเนี่ยมันเป็นกฎหมายลูกซึ่งทุกคนต้องมาระวังไปด้วยผมไม่ได้ขู่ใครนะแต่ประเทศชาติมันอยู่ด้วยกฎหมายมันอยู่ด้วยหลักการและเหตุผล ของกฎหมายแต่ละฉบับนะเพราะฉะนั้นถ้าทุกคนตั้งใจจะฝ่าฝืนกฎหมายผมคิดว่าคน อื่นๆคนทั้งประเทศเขาจะยอมยินยอมหรือไม่นะเพราะมันเกิดผลกระทบกับคนอื่นเขาด้วย ในช่วงนี้ผมไม่ได้ไปขัดแย้งกับท่านนะท่านจะชุมนุมท่านจะ อะไรของท่านก็ที่ท่านอ้างตามรัฐธรรมนูญก็ก็ว่าไปนะแต่ในส่วนที่ จะทำให้บ้านเมืองมันเสียหายเดือดร้อนขอให้ท่านมีจิตสำนึกตรงนี้ด้วยเพราะท่านก็คือคนไทย แล้วถ้าประเทศไทยมันเกิดปัญหาเกิดขึ้น นะโดยเฉพาะอย่างช่วงที่เศรษฐกิจมันมีปัญหาในช่วงนี้ทุกคนก็ต้องร่วมกันรับผิดชอบนั่นแหละนะคงไม่ใช่นายกหรือรัฐบาลแต่เพียงผู้เดียว นะเพราะฉะนั้นขอเข้าใจในหลักการและเหตุผลตรงนี้ด้วย ในส่วนของ แนวทางการขับเคลื่อนต่างๆผมก็ทราบอยู่แล้วล่ะเขาจะทำอะไรบ้างไปที่ไหนอะไรอย่างไรก็เพียงแต่ว่าก็ขอเตือนว่าให้ระมัดระวังที่สุดนะอะไรที่มันไม่สมควรก็อย่าไปกระทำ ผมก็พยายามจะอดทนอย่างยิ่งยวดอยู่แล้วนะท่านก็เห็นว่าระยะเวลาที่ผ่านมาผมก็อยากอดทน หาวิธีการแก้ปัญหาที่เหมาะสม นะครับแล้วก็ทำยังไงประเทศชาติจะเดินไปข้างหน้าได้เพราะว่าหลายคนหลายส่วนยังเดือดร้อนอยู่ในเรื่องของเศรษฐกิจธุรกิจต่างๆและถ้ามีอะไรที่มันมันเกิดความวุ่นวายเกิดขึ้นแล้วมันจะดีขึ้นได้ไหมถ้ามันไม่ได้แล้วใครจะต้องช่วยกันดูแลต่อไปใครจะรับผิดชอบสิ่งเหล่านี้ผมอยากให้ทุกคนได้คิดให้ให้ครบถ้วนกระบวนความนะ โอเคละจะชุมนุมจะอะไรก็แล้วแต่มันท่านว่าเป็นสิทธิของท่านท่านก็ว่างท่านไปแต่สิทธิของคนอื่นจะว่ายังไง นะในเรื่องของสถานที่ราชการจะว่ายังไงนะสิ่งเหล่านี้มันเป็นเป็นเป็นกติกาของของประเทศนะกฎหมายของประเทศที่มัน ทุกคน นะจะได้ประโยชน์หรือเสียประโยชน์จากการกระทำอย่างที่เขาพูดว่าอะไร you get what you pay ภาษาฝรั่งเขาพูดอย่างนี้ท่านทำอะไรท่านได้อย่างนั้นแหละคำว่าได้อย่างนั้นอาจจะไม่ไม่ไม่ได้ตัวเองไม่ได้เดือดร้อนแต่ประเทศชาติเดือดร้อนคนอื่นเดือดร้อนนะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นอยากจะในเมื่อทุกคนบอกว่ารักชาติรักประเทศต้องการจะแก้ไขประเทศ ก็ต้องเริ่มจากการแก้ไขตัวเองซะก่อนว่าจะต้องเข้าใจกันยังไง ถ้าเริ่มต้นในสิ่งที่มันขัดแย้งกันตลอดมันก็ไปไม่ได้ทั้งหมดนั่นแหละ นะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เราต้องมองไปข้างหน้าคำว่าข้างหน้าก็คือมันก็ต้องทำสืบสานตั้งแต่วันนี้ นะไม่ใช่ว่าเออจะเปลี่ยนปุ๊บทีเดียวแล้วไปเป็นแบบนั้นเลยลองไปดูที่ว่ามันทำได้ไหมนะกฎหมายมันเป็นยังไง นะวิธีการทำงานเป็นยังไงเพราะฉะนั้นหลายคนก็พูดออกมาแล้วก็ทำให้เกิดความเชื่อมั่นเชื่อถือโดยที่ไม่ได้รู้ว่าสิ่งที่พูดมาแล้วนั้นมันเป็นอันตรายหรือมันทำได้หรือไม่ได้นะแต่ทุกคนก็พูดให้ เพื่อเป็นการปลุกเร้าคนเหล่านี้ผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่อันตรายที่สุดนะเราผ่านบทเรียนมามากพอสมควรแล้วในอดีตที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน มีเหตุการณ์เช่นนี้เกิดมาหลายครั้งแล้วแล้วก็บางครั้งก็คนเดิมๆก็อยู่ นะ แล้วก็วันนี้ก็ยังยังทำเช่นนั้นอยู่เพราะฉะนั้นทุกคนก็ทราบดีนั่นแหละนะผมคงไม่ไปเอ่ยถึงใครให้มันให้ให้ให้มีปัญหากันอีกนะทุกคนต้องมีจิตสำนึกสิตราบใดที่ทุกคนอยู่ในประเทศไทยก็ต้องจิตสำนึกร่วมกันว่าเอ๊ะทำไงประเทศชาติจะปลอดภัยประชาชนปลอดภัย นะการพัฒนาประเทศต่างๆมาเดินไปข้างหน้า นะหลายส่วนหลายอย่างทุกคนก็ยอมรับต้องยอมรับว่ามันมีความก้าวหน้า บางอย่างมันทำได้เร็วก็ทำได้บางอย่างไม่ได้ก็ต้องแก้กันต่อไป ผมคิดว่ารัฐบาลนี้เป็นรัฐบาลที่ที่นำทุกอย่างมาแก้ไข ปัญหาอุปสรรคในอดีตที่ผ่านมาแล้วก็เดินหน้าประเทศไปหลายมิติด้วยกัน นะเพราะนั้นก็ให้ความเป็นธรรมด้วยนะกับการทำงานของรัฐบาล นะไม่ว่าจะผมมายังไงก็ตามแต่ผมก็คิดว่าผมก็ทำหลายอย่างให้กับประเทศไทยอันนี้ไม่ใช่มันเป็นการทำงานตามหน้าที่ นะในเมื่อผมเป็นนายกผมก็ต้องทำหน้าที่ของผม นะและไม่ต้องการที่จะให้ใครมาชื่นชม นะคน ผมภูมิใจของผมเองว่าผมทำสิ่งเหล่านี้เพื่อใครนะทำเพื่อใคร ก็ทำเพื่อคนไทยทุกคนเพื่อลูกเพื่อหลานหกสิบ เจ็ดล้านคนในปัจจุบันเนี่ยนะเพราะนั้นก็ขอให้นึกถึงคนอีกหกสิบกว่าล้านว่าเขาจะลำบากไหมเขาจะเดือดร้อนไหมถ้าประเทศชาติมันวุ่นวาย นะถ้าต่างชาติเขาจะเป็นยังไง นะวันนี้เราก็เตรียมการในเรื่องการท่องเที่ยวในเรื่องการนำคนเข้ามาเพื่อจะทำให้เศรษฐกิจมันดีขึ้นผมถามว่าถ้าทุกอย่างมาหยุดวันนี้แล้วแล้วใครจะทำ และจะทำได้หรือไม่นะเพราะนั้นก็ลองมองทั้งสองทางสื่อสารทั้งสองทางแล้วมาวิเคราะห์ใคร่ครวญดูที่ว่าเอ๊ะเราควรจะทำยังไงกันผมถือว่าเป็นความรับผิดชอบของคนไทยทุกคน นะครับบ้านเมืองมันก็มีปัญหาเยอะพออยู่แล้ว นะซึ่งผมพยายามจะแก้ให้มากที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ต้องต้องอย่างวันนี้ก็มอบรางวัลนะคนดีๆก็เยอะแยะ คนที่เขาตั้งใจทำงานก็เยอะเยอะมากกว่าคนไม่ดี นะคนไม่ดีก็ก็ ก็จะต้องแก้ จะต้องอะไรทำให้ตัวเองเป็นคนดีขึ้นให้สังคมยอมรับให้มากยิ่งขึ้นมันก็เท่านั้นเองอ่ะสังคมมันก็เป็นอย่างนี้แหละ นะแต่ถ้าเรา มัวแต่ขัดแย้งกันไปกันมาหรือทำงานโดยเริ่มต้นด้วยความขัดแย้งมันก็ไปไม่ได้ทั้งหมดนั่นแหละไม่ว่าใครจะจะมาหรือจะไปมันก็ทะเลาะกันอยู่แบบนี้เนี่ยแล้วผมถามว่าประเทศชาติมันจะจะอยู่ได้ไหม นะที่เราเรียกว่าศักยภาพของเราประเทศไทยมีมากมายทุกคนรู้ดี แต่ปรากฏว่าทุกคนก็ หลายคนอาจจะไม่เข้าใจหลายคนอาจจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็แล้วแต่ มันทำลายศักยภาพและโอกาสของประเทศไทยในเวทีของเราเองในเวทีโลกด้วยเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่ผมอยากจะฝากไปยังประชาชนพี่น้องพ่อแม่พี่น้องทุกคน และที่นอกเหนือจากกลุ่มที่ชุมนุมเนี่ยได้เข้าใจแล้วว่าเราจะช่วยเหลือบ้านเมืองกันได้อย่างไรนะในเวลานี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ